เอาไปหางหางล้คาน่ะทับิมมาขี้เชยวบานสิดิเอาไปหางงดังกเอาไปหางล้คานะแลวถ้าที่ไปทางหัวเจือกล้มคานดิเาก็บปะก็บะก็ล้คานแหละปะเป็นงอไหน่เป็นอหวใ่ปะว่าทันสมัยนะ โอเจือ oh, น้ำค้าตรงทับทิมปะา่ระธนสมัยใช่ไหมทับทิมปะทันสมัยคอนดัพพีเมนใเจือนั่นหรอมาประธานสมัยใช่อ,อ้าวบุ๋งก็บุ๋งเจือก็กละเอียดยังเลยประมนละเลยยังเลยเอยอะแล้ว Côi coi coi mấy tốt nha, coi coi nhỏ chứ nợ, có con, con, bỏ cái nón xuống nè.